สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันหยุดเนาะ คิดว่า หลายๆคนอ่ะ คนส่วนใหญ่ก็ต้องได้หยุดวันนี้แหละนะคะ โอเค ชาร์จพลังกันให้เต็มที่นะคะ พักผ่อนกันให้เต็มที่ มารับเอาพลังงานดีๆไปนะคะ แล้วก็เตรียมตัวเริ่มทำงานใหม่ในวันพรุ่งนี้นะ โอเค เรามาอัปเดตความรู้สึกของคนคนนั้นกันนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณนะ ว่าเขารู้สึกยังไง มีอะไรอยากบอกคุณไหมวันนี้กับวันหยุดวันนี้นะคะ มาแหละ คุณรู้สึกยังไงเขาก็รู้สึกอย่างนั้นแหละ เออ เขาบอกอย่างนี้ คุณเคยแคร์เขาบ้างไหม ให้รอหน่อยได้ไหม อืม คุณต้องการอะไร อืม เขาพร้อมแล้วนะตอนนี้ อะไรอีก แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลา เอา ชีวิตของเขาได้เริ่มต้นขึ้นแล้วหลังจากที่เขาได้พบคุณ เขาก็แค่ฝันแล้วก็หวังอยากจะ มีอะไรหลายๆอย่าง ตอนนี้เขาเสพติดคุณมาก เขาบอกว่าตอนนี้ช่วงนี้เราน่าจะ เพลาๆลงหน่อยนะ เออ มีอะไรอีก อืม เขาซ่อนตัวตนที่แท้จริงไว้อะ เขาไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง คุณกับเขาก็รู้ดีว่าเขา ไม่ใช่คนเดียวของคุณ เขาหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะ ให้อภัยเขาได้นะ เขาอยากจะถอนคำพูดหลายๆคำจังเลย คำพูดที่เขาเคยคุยกับคุณ พูดกับคุณอ่ะ อาจจะเป็นคำพูดที่ไม่ดีเนาะ อืม เขาเดินออกมาก่อนที่คุณจะทิ้งเขาไป อืม ความรักของเขาคือความรักแบบไร้เงื่อนไขนะคะ รักแบบไร้เงื่อนไข คุณดึงดูดเขามากเลยตอนเนี้ย เขาอะ เปิดดูข้อความของคุณกับเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ อันนี้คือข้อความแล้วก็ความรู้สึกของเขาที่อยากบอกคุณในเช้าวันหยุดวันนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้รับไปกับข้อความที่ตรงใจคุณนะ อันไหนที่มันไม่ตรงก็ไม่ต้องรับไปนะคะ รับไปแต่ข้อความดีๆ รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณแบบนี้ทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ